คาถาชุมนุมเทวดา ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภริตวานะเมตตัง สะเมตตาภทันตา อวิคิตตจิตตาปริตตังพะนันตุ สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตลิเขวิมาเน ทีเปรัฏเถจะคาเม ตรุวนะคหเนเคหะ วัตถุมหิเขตเต ภุมมาจายันตุ เทวาชลทละวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา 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 สาธุ สาธุ สาธุ